สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fire FPV อีกครั้งนะครับ วิดีโอนี้จะมาแสดงให้ดูว่าพอตั้ง Logical uh, Switch ในรีโมทแล้ว ในรีโมทที่ใช้ OpenTX นะครับ จะตั้งโค้ด Logical Switch ได้ ให้เตือนแบตต่ำ ซึ่งผมตั้งให้มันเตือนแบตต่ำโดยที่มัน detect ได้ว่าอันไหนเป็น หก เอส อันไหนเป็น สี่ เอส เพราะฉะนั้นพอผมใช้ หก เอส มันก็จะเตือนแบตต่ำของ หก เอส พอผมใช้ สี่ เอส มันก็จะเตือนแบตต่ำของ สี่ เอส เท่านั้น เดี๋ยวจะมาทดสอบกัน แต่ก่อนการทดสอบเนี่ย จะบอกว่าในการทดสอบเนี่ยผมตั้งให้มันเตือนแบตต่ำที่ต่ำกว่า สามจุดเก้า โวลต์นะครับ ผมจะได้ไม่ต้องลดแบตลงมาโดยไม่จำเป็นนะครับจะได้อยู่ที่ storage charge คือถ้าเกิด storage charge คือรีโมทจะเตือนนะ แต่ในทางปฏิบัติจริงผมจะแก้โค้ดให้มันเตือนที่ต่ำกว่า สามจุดห้า โวลต์หรือเออ สามจุดหก โวลต์นะครับ โอเค ทีนี้มาเริ่มจากแบต หก เอส ที่เต็ม แบต หก เอส ที่เต็มพอเสียบเข้าไปมันก็จะไม่เตือนอะไรอ่า
Telemetry recovered. twenty-four point three volts.
อ่า นี่ครับ ยี่สิบสี่จุดสาม โวลต์นะ ตอนนี้ก็คือแบตเต็มนะไอ้เมื่อกี้มันส่งเสียงเพราะว่ามันเป็น telemetry ค้างของค่าเก่าอยู่นะครับ อันนี้อ่าคือคือเปิดไว้เสียบแบตไปหลายรอบแล้ว มันก็เลยค้างค่าเก่า มันพูดค่าเก่า พอมันรู้ว่าแบตเต็มมันก็ไม่เตือนอะไรนะ โอเค ต่อไปเป็น หก เอส ที่ไม่เต็มต่ำกว่าค่าที่ตั้งไว้ เดี๋ยวมันจะเตือนนะครับ อันนี้คือ หก เอส ที่ไม่เต็มสำหรับ
Telemetry lost.
telemetry loss นะ พอผมเสียบเข้าไป มันจะมีเสียงพูดค่า telemetry อันเก่าที่ค้างอยู่ครั้งหนึ่ง แล้วมันถึงจะอัปเดต
Telemetry recovered. twenty-two point four volts.
อ่ะ นะมันก็จะเตือนแบตต่ำ
twenty-two point four volts.
นะครับ มันก็มันก็จะเตือนแบตต่ำไปเรื่อยๆทุกๆหกวินะ ผมตั้งไว้ที่หกวิ
twenty-two point four volts.
นะผมตั้งให้มันเตือนทุกๆหกวิ โอเค นี่ก็คือเตือนแบตต่ำของ หก เอส
twenty-two point four volts.
แล้วก็จะ telemetry loss ก่อน
twenty-two point four volts.
อ่ะ
Telemetry lost.
telemetry loss ทีนี้พอมาใส่แบต สี่ เอส ที่เต็มนะครับ แบต สี่ เอส ที่เต็มนะ มันก็จะไม่เตือนเพราะมันรู้ว่ามันเต็มนะ ต่อให้มัน voltage น้อยกว่า หก เอส ก็ตาม แต่ผมตั้งให้มันแยกออกว่าไหน สี่ เอส หก เอส
twenty-two point four volts. Telemetry recovered.
อ่า telemetry recover แล้วมันจะพูดค่าจริง อันนี้ก็ขึ้นที่ สิบหกจุดหนึ่ง โวลต์นะครับ ก็คือแบตไม่มีปัญหาอะไรนะ ไม่ได้ต่ำอะไรนะทำไมจุดหนึ่งวะ <laughs> ชาร์จเต็มแล้วนะ <laughs> โอเค นะ มันก็ไม่เตือน โอเค ต่อไปเป็น สี่ เอส ที่ต่ำในต่ำกว่าเกณฑ์ที่ตั้งไว้ในรีโมทนะ มันจะส่งเสียงเตือน
Telemetry lost.
อ่า telemetry loss ก่อน พอเสียบปุ๊บให้รอ telemetry recover ก่อนแล้วมันจะพูดโวลต์แบตที่ถูกต้อง
Telemetry recovered.
อ่ะ สิบสี่จุดหก โวลต์
fourteen point six volts.
อ่ะมันก็จะเตือนทุกๆหกวิเพราะแบตต่ำ
fourteen point seven volts.
สำหรับการทดลองนี้นะแบตต่ำสำหรับการทดลองนี้ในทางปฏิบัติจริงผมก็จะตั้ง
fourteen point six volts.
ตั้งให้รีโมทมันเตือนที่ต่ำกว่านี้อีกนะครับโอเคโอเค
fourteen point seven volts.
ปิดซะปิด volume ซะหน่อยอ่ะสำหรับคนที่อยากตั้งรีโมทให้มันเตือนแบบนี้ได้นะครับ ก็จริงๆผมเลียนแบบมาจากเว็บไซต์ของออสการ์เหลียงนะ ก็คือ Copy เข้ามานั่นแหละ เพียงแต่ผม modify บางอย่าง ให้มันแยกระหว่าง หก เอส กับ สี่ เอส ออก ให้มันรู้ว่าเฮ้ยพอเสียบแบต สี่ เอส เข้าไปแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ หก เอส ที่แบตใกล้หมดนะ มันคือ สี่ เอส นะ มึงไม่ต้องเตือนนะ นะ โอเค ผมก็ปรับโค้ดนิดหน่อยให้มันแยกออก เวลาเสียบ สี่ เอส เข้าไปมันจะได้ไม่ส่งเสียงเตือนนะครับ อ่ะ ก็จะเป็นโค้ดตั้งแต่เนี่ยยาวเหยียดเลยนะครับ ยาวเหยียดเลยสำหรับคนที่อยากรู้นะครับก็อยากรู้อยากได้แบบผมเป๊ะๆเป๊ะๆเลยก็คือจะใส่ไว้ในเป็นเอกสารช่องความรู้โดรนนะครับสำหรับสมาชิกช่องรายเดือนเท่านั้นต่ำสุดอยู่ที่ สามสิบห้า บาทต่อเดือนนะ ถ้าสมัครสมาชิกช่องก็เดี๋ยวผมใส่โค้ดอันนี้ให้ไว้ในเอกสารความรู้ของช่อง Fire FPV สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกช่องคุณก็ยังไปเอาโค้ดของออสการ์เหลียงมาใช้ได้นะครับผมจะใส่ลิงก์ไปสู่เว็บไซต์หน้าของออสการ์เหลียงได้ให้คุณด้วยที่คำอธิบายของวิดีโอนี้นะครับ โอเค ก็อย่าลืมสนับสนุนช่องนี้กันเยอะๆนะครับ จะได้ทำคอนเทนต์ออกมาได้อีกนานๆ ขอบคุณครับ วิดีโอนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ